การใช้ฐานยึดเนี่ยต้องเผชิญกับนาโต้นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับใช้ฐานเข้าไปยึดสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาทองคำก็จะขึ้น ถ้าเกิดมีการพัฒนาร่วมกันหรือซื้อกันนะครับผลกระทบก็คือนะครับพวกราคาแร่หายากพวก Industrial Metal นะครับแร่ที่ใช้ในพวก AI นะครับหรือใช้ EV ต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่ราคาถูกลงนะครับนั่นคือผมทำไมว่าตัวอเมริกาเนี่ยถึงต้องโฟกัสในภูมิภาคนี้นะครับสังเกตนะครับว่าราคาทองคำขึ้นนะครับนักเก็งกำไรนี่หยุดเลยนะครับไม่กล้าเก็งกำไรต่อนะครับแต่บังเอิญมีกลุ่มนึงนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
CTA นะครับ
ค่ะ
สังเกตนะครับว่าดูสีเขียวนะครับก็เป็นฝ่ายซื้อขึ้นมา volume ที่ซื้อมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับพวกนี้คือใช้ Quant Trade Algorithm นะครับ Momentum นะครับแล้วก็ใช้ Correlation สังเกตนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตาม Momentum ของทองคำไปนะครับก็อาจจะทำให้กลุ่มพวก CTA เนี่ยที่เป็น Quant Trade ทั้งหลายเนี่ยตามเข้าไปซื้อด้วยนะครับ
เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์ และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม BusinessTomorrow ค่ะ
ภาพนี้คือเป็นเรื่องของ geopolitics ทั่วโลกที่เกิดขึ้นนะครับจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้เกิดที่เวเนซุเอลาแล้วนะครับกรีนแลนด์ก็เกิดแล้วนะครับจะสังเกตนะครับว่าทั้งซูดานนะครับโซมาเลียเยเมนเนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงนะครับของสหรัฐก็คงเป็น target เขานะครับอิหร่านก็อยู่ในเรดาร์เราใช่ไหมครับซีเรียนะครับแน่นอนจีนก็เป็น target ของเขานะครับจะสังเกตนะครับนี่คือ road map นะครับเป็น heat map นะครับที่เกิดขึ้นทั่วโลกต่างๆนะครับ ขออนุญาตต่อนิดนึงนะครับว่าถัดมาเนี่ยนะครับก็คือว่าแล้วทรัมป์เนี่ยจะมอง target อะไรต่อไปนะครับ ก่อนที่ว่าทรัมป์เนี่ยนะครับจะ มอง target อะไรต่อไปเนี่ยขอดู target ปัจจุบันเขาก่อนนะครับก็คืออันที่1ในสไลด์ที่9นะครับ target ปัจจุบันเขาเนี่ยแน่นอนคืออเมริกาใต้นะครับสไลด์9สังเกตนะครับว่าทำไมทรัมป์ถึง target เวเนซุเอลานะครับ เพราะว่าทำไมครับอันนี้คือ footprint นะครับของจีนในลาตินอเมริกานะครับจะสังเกตนะครับว่า สีส้มๆเนี่ยนะครับสีส้มๆนี้คือเป็นเรื่องของตัว เรื่องแร่หายากนะครับเรื่องของตัว วัตถุดิบนะครับ raw material หรือว่า สิ่งที่จีนลงทุนในอเมริกานะครับจะสังเกตนะครับวงกลมใหญ่ๆเนี่ย จีนลงทุนประมาณสักหมื่นล้านเหรียญนะครับ สังเกตนะครับมีทั้งเวเนซุเอลานะครับมีทั้งเปรูมีทั้งบราซิลต่างๆนะครับ อเมริกาใต้เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่จีนมาลงทุนนานแล้วนะครับนานก่อนสหรัฐอีกนะครับจะสังเกตที่เปรูนะครับสีฟ้าๆนี่คือท่าเรือนะครับที่อยู่ในเปรูนะครับอ่านว่าชานไกนะครับที่ ตัวท่าเรือนี้เป็นท่าเรือที่เป็น โลจิสติกทางการค้าระหว่างเอเชียแปซิฟิกกับอเมริกาเลยนะครับส่วนใหญ่มาท่านี้นะครับฉะนั้นสังเกตนะครับว่าอิทธิพลของจีนเนี่ยในอเมริกาใต้เนี่ยมีมากกว่าอเมริกานะครับนั่นคือผมทำไมว่า ตัวอเมริกาเนี่ยถึงต้องโฟกัสในภูมิภาคนี้นะครับในสไลด์ที่10เนี่ยนะครับ เป็นสีแดงเนี่ยเป็นอิทธิพลของจีนในอเมริกาใต้นะครับสังเกตนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยนั่นเกิดผลว่าทำไมว่า ตัว สหรัฐเนี่ยต้องมาโฟกัสในภูมิภาคนี้นะครับที่เรียกว่าเป็น สงครามสมรภูมินะครับในการชิงทรัพยากรต่างๆนะครับ ครับอันนี้คือภาพที่1นะครับที่ว่า ถ้าจะมองเรื่อง geopolitics เนี่ยอาจจะต้องดูภูมิภาคต่อภูมิภาคนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับเรื่องของกรีนแลนด์นะครับขออนุญาตดูสไลด์12นะครับ สไลด์12เนี่ยเป็น กรีนแลนด์เนี่ยนะครับ นะครับอีกสไลด์หนึ่งครับ12ครับ โอเคนะครับกรีนแลนด์นี่คือภาพนะครับของที่เป็น ภาพ dot dot เนี่ยนะครับเป็นที่ location ของทรัพยากรต่างๆรอบกรีนแลนด์เลยนะครับสังเกตนะครับว่ากรีนแลนด์เนี่ยนะครับ เป็น สิ่งที่สหรัฐอยากได้นะครับเพราะตอนนี้สหรัฐขาดเรื่องเกี่ยวกับพวกแร่หายากต่างๆนะครับ จีนเป็นประเทศเดียวที่ control เกือบ 80-90% นะครับแล้วบังเอิญกรีนแลนด์เนี่ยนะครับมีทรัพยากร อันดับ2รองจากจีนนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับว่าจำเป็นอย่างยิ่งถ้าเกิดจะใช้ทรัพยากรพวกนี้เนี่ยเป็นต้นน้ำในการผลิตพวก EV พวก AI อะไรต่างๆเนี่ยนะครับสหรัฐจำเป็นต้องมีนะครับสหรัฐมีแต่ infrastructure นะครับมีพวกชิปต่างๆแต่ว่าจีน control ถึงเรื่อง raw material นะครับถ้า สหรัฐได้กรีนแลนด์ไปเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือจะทำให้สหรัฐสามารถที่จะ control supply chain ได้นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือเรื่องของ โลจิสติกนะครับขออนุญาตดูสไลด์13 นิดนึงนะครับสไลด์13เนี่ยนะครับโลจิสติกของกรีนแลนด์เนี่ยนะครับตรงนั้นเป็นขั้วโลกเหนือนะครับมีทั้งรัสเซียแคนาดานะครับยุโรปนะครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะมองถึงขั้นนะครับ มองถึงขั้นเรียกว่าถ้าอีก 10-20 ปีข้างหน้า ถ้าน้ำแข็งละลายนะครับการส่ง พวกแร่หายากต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะส่งได้ง่ายขึ้นนะครับ shipping cost ต่างๆ ก็จะถูกลง route ในการส่งนะครับ ก็จะสั้นลงนะครับ ไม่ต้องผ่านพวกคลองปานามาอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าสหรัฐต่างๆเนี่ยนะครับเขามองไกลนะครับ อันที่ 1 การ control แร่หายาก อันที่ 2 control เรื่อง พวกโลจิสติกต่างๆนะครับรวมทั้งเรื่องเขตยุทธศาสตร์นะครับของทางทหารด้วยครับ ครับก็อันนี้เป็นเรื่องของ geopolitics ที่เกิดขึ้นนะครับ จึงทำให้ความซับซ้อนมันมีที่เรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของ strategic location นะครับรวมทั้งเรื่องการ sourcing แร่ต่างๆ เพื่อใช้ในพวก AI นะครับ แล้วก็พวก EV ต่างๆครับ
ค่ะ ทีนี้ความเสี่ยงของ geopolitics นะคะ คือถ้าดูจากหลายเหตุผลทั้งเรื่องของทรัพยากร เรื่องของจุดตำแหน่งที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ แล้วก็การพยายามที่ต้องครอบครองเส้นทางโลจิสติกส์นะคะ ก็ดูท่าทางจะยังไม่จบง่ายๆนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะขยายวงด้วยนะคะ กรณีที่เป็น worst case นะคะ ที่คนกลัวกันว่าขัดแย้งกันมากๆนะคะ แย่งชิงทรัพยากรมากๆ และจะลุกลามถึงขั้นเกิดสงครามเนี่ย มันจะมีผลรุนแรงกับตลาดการเงินการลงทุนโลกขนาดไหนคะอาจารย์วิศิษฐ์คะคือใน ภาพที่เป็นฉากทัศน์ว่าถ้าโลกเกิดความขัดแย้งอย่างหนักมหาอำนาจมีการสู้รบระหว่างกันเนี่ยเงินลงทุนโลกเขาจะไปอยู่ที่ asset ไหนคะ
ครับเมื่อกี้ฉายภาพที่ การแข่งขันทาง geopolitics นะครับ ผมน่าติดฉายภาพภาพหนึ่งนะครับ ที่น่าจะเป็นภาพที่ดีขึ้นนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ สงครามทางการค้านะครับ ผมคิดว่าสงครามทางการค้าปีนี้ มีการเจรจา นะครับสหรัฐเองเนี่ย target นะครับว่า tariff นะครับภาษีที่เก็บเนี่ยนะครับจะอยู่มาสัก 15%โดยเฉลี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่มาสัก 11%กว่า 12%นะครับ มีความเป็นไปได้นะครับที่สงครามทางการค้าเนี่ยเรื่องภาษีต่างๆเนี่ยจะไม่เกิน 15% นะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ย ถ้าลงทุนสังเกตนะครับยูเครนรัสเซียเนี่ยนะครับสงครามที่ว่าเป็น หมัดต่อหมัดชนกันต่างๆเนี่ยใช้อาวุธสงครามต่างๆเนี่ยเริ่มเบาบางลงแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าจะเป็นสงครามทางด้านการยืดเยื้อนะครับแล้วมีโอกาสเป็นไปได้นะครับว่ายูเครนจะต้องมีการ construction ใหม่แล้วจะเสียหายไปเยอะนะครับฉะนั้นผมมองในแง่ที่ดีนะครับว่ายูเครนรัสเซียเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะ หยุดประจันบานนะครับหมายถึงว่า ใช้สงครามแบบ kinetic ที่แบบเคลื่อนไหวกันต่างๆเนี่ยนะครับจะลดลงนะครับ นักวิเคราะห์คาดการณ์อย่างนี้ครับว่าโอกาสที่สงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยจะจบลงในปีนี้มีโอกาส 44% นะครับฉะนั้นในภาพที่ว่าgeopolitics
ค่ะ
เนี่ยมีการเรื่องเกี่ยวกับ การเรื่องของกรีนแลนด์เรื่องของชิงทรัพยากรต่างๆนะครับเรื่องของเวเนซุเอลาต่างๆเนี่ยนะครับอีกภาพหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของตัว เรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียนะครับรวมทั้งเรื่องของตัวสงครามทางการค้าเนี่ยปีนี้อาจจะเบาลงนะครับเป็นเพราะอย่างนี้ครับว่าผมเชื่อว่าทรัมป์เองเนี่ยนะครับเขาจำเป็นยิ่งที่ต้องลดเงินเฟ้อก่อนการ midterm election ให้ได้ครับฉะนั้นเนี่ยคืออะไรก็ตามเนี่ยที่ต้อง control เงินเฟ้อนะครับในการที่ว่าควบคุมเรื่องเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
tariff นะครับรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว การพวกการลดภาษีต่างๆนะครับรวมทั้งเรื่องราคาน้ำมันนะครับ
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่ารวมทั้งดอกเบี้ยนะครับผมเชื่อว่าการแต่งตั้งประธานเฟดต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ตัวดอกเบี้ยลดลงมากกว่าที่ตลาดคาดนะครับแต่อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกนะครับว่าการลดดอกเบี้ยของอเมริกาส่งผลถึงกระทบถึง funding currency ของเยนนะครับที่ว่าจะกระทบเรื่องเกี่ยว funding currency ครับ
ค่ะดังนั้นคือถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์วิศิษฐ์วิเคราะห์นะคะคุณทรัมป์ก็ไม่น่าจะปรารถนาให้เกิด สงครามหรือการสู้รบที่รุนแรงถูกไหมคะเพราะ agenda ของเขาที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเขาต้องการทรัพยากรและเขาต้องการที่จะกดเงินเฟ้อ
ใช่ครับครับ บังเอิญผมอ่านอย่างนี้ครับว่า นะครับก็คือเรื่องของกรีนแลนด์เนี่ยนะครับอาจจะเห็นข่าวว่าทรัมป์พยายามยึดนะครับแต่การยึดของเขาเนี่ยมันมี2กรณีนะครับอันที่1ยึดกำลังทหาร นะครับกรีนแลนด์ผมว่าทหารเขาไม่เยอะหรอกครับแต่บังเอิญอยู่ภายใต้นาโต้นะครับฉะนั้นผมคิดว่าเขาคงเจรจากับนาโต้ได้
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญทรัมป์ถอนตัวจากนาโต้แล้วนะครับฉะนั้นนี่คือก็เป็นอะไรที่อาจจะต้อง
ค่ะ
ไม่ใช้ทหารยึดนะครับเพราะการใช้ทหารยึดเนี่ยต้องเผชิญกับนาโต้นะครับอันที่2เนี่ยนะครับ สไตล์ของทรัมป์เนี่ยนะครับ เขาอาจจะเจรจาขอพัฒนาร่วมหรือซื้อเลยนะครับ
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมันเป็นสันติวิธีกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเป็นกรณีแรกใช้ทหารเข้าไปยึด นะครับ ใช้ทหารเข้าไปยึดสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาทองคำก็จะขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีที่2เนี่ยนะครับถ้าเกิดมีการพัฒนาร่วมกันหรือซื้อกันนะครับ ผลกระทบก็คือนะครับพวกราคาแร่หายากนะครับพวก industrial metal นะครับแร่ที่ใช้ในพวก AI นะครับหรือใช้ EV ต่างๆเนี่ย มีโอกาสที่ราคาถูกลงนะครับฉะนั้นเนี่ยคือ ผลกระทบจะออกมาทาง2นัยยะครับ
ค่ะ แต่คือ กรณีแรกอย่างเช่นคือถ้าถึงขั้นมาใช้กำลังทหารที่อาจารย์บอกว่าทองจะขึ้นเนี่ยนะคะมันจะมีโอกาสหรือว่าจะมี upside ได้อีกมากแค่ไหนคะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ 4,900 ดอลลาร์แล้วค่ะ
ใช่ครับคือบังเอิญทองคำเนี่ยนะครับที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับขออนุญาตดูอีกสไลด์หนึ่งนะครับว่า เอ๊ะใครคือไอ้โม่งที่ซื้อทองคำนะครับ
ค่ะ
เราเห็นนะครับว่า ตัวทองคำเนี่ยนะครับในสไลด์ที่ นะครับสไลด์ที่ 5 นิดนึงนะครับสไลด์ที่ 5 ภาพนี้ครับราคาทองคำขึ้นนะครับแต่คนที่เก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรเรียกว่า non commercial trade นะครับทองคำเนี่ยผู้เล่นเนี่ยมีหลายฝ่ายนะครับ คนที่ท่านที่1เนี่ยแน่นอนคนที่ใช้ในจิวเวลรี่นะครับอันที่2คือ Central Bank ซื้อ
ค่ะ
ท่านที่3เนี่ยนะครับก็คือจะเป็น เรียกว่าเก็งกำไรนะครับสังเกตนะครับว่า ราคาทองคำขึ้นนะครับนักเก็งกำไรนี่หยุดเลยนะครับไม่กล้าเก็งกำไรต่อนะครับแต่บังเอิญมีกลุ่มหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
CTA นะครับ CTA คือสไลด์6นะครับ สังเกตนะครับ CTA นะครับ CTA ย่อมาจากอะไรครับก็คือพวกเกี่ยวกับCommodity Trading Advisor นะครับ
ค่ะ
สังเกตนะครับว่าดูสีเขียวนะครับก็เป็นฝ่ายซื้อขึ้นมา วอลลุ่มที่ซื้อมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นฝ่าย position ของเขาขึ้นมาเยอะนะครับ พวกนี้คืออะไรครับพวกนี้คือใช้ quant trade algorithm นะครับ momentum นะครับ แล้วก็ใช้ correlation นะครับ สังเกตนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตาม momentum ของทองคำไปนะครับก็อาจจะทำให้กลุ่มพวก CTA เนี่ยที่เป็น quant trade ทั้งหลายเนี่ย ตามเข้าไปซื้อด้วยนะครับรวมทั้ง correlation ที่ผมเรียนนะครับว่า correlation ของเขาเนี่ยกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไม่ว่า10ปี30ปีเนี่ยมี correlation เกือบ 90% นี่คือสไตล์ quant trade นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับCTA เนี่ยเป็นตัวผลักดันที่ทำให้ตัวราคาทองคำเพิ่มขึ้นครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ